รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ The Friend Story ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
The Friend Story
อี พี สามแล้วนะคะ กับเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ เราก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้นั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดถึง หัวข้อผลไม้ตระกูลรี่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  ผลไม้ตระกูลรี่นะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องสุขภาพ มีสีสันสวยงาม แต่มักจะมีรสเปรี้ยวและรสหวาน มีกลิ่นหอม ผลไม้ตระกูลรี่นะคะ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย แล้วก็บำรุงสายตา ช่วยบำรุงให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง รับประทานแล้วไม่อ้วน ช่วยป้องกันไข้หวัด มะเร็ง และโรคต่างๆได้อีกมากมาย เรามาดูกันนะคะว่ามีประโยชน์ของผลไม้ตระกูลรี่เนี่ยมีอะไรบ้าง เออ รู้จักอะไรบ้างก่อนนะพูดอย่างเงี้ย
อืมถ้าคันนี้บ่อยๆก็สตรอเบอรี่ไหมบลูเบอรี่เชอร์รี่
บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ เชอร์รี่ มีอะไรอีกอะ ราสเบอร์รี่ อันนี้รู้จัก
ใช่แบล็คเบอร์รี่
อ่า อันนี้รู้จัก แต่ว่าเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรอีกที่เราจะนำมาพูดในวันนี้นะคะ
Okay.
ใช่
อย่างแรกเลยนะคะหนึ่ง สตรอเบอรี่ เป็นผลไม้สีแดงๆที่ใครหลายคนเนี่ยชื่นชอบ อย่างสตรอเบอรี่นะคะ นอกจากจะมีสารแอนโทไซยานินที่ดีต่อร่างกาย ยังมีวิตามินซีและแมงกานีสสูง แถมยังมีไฟเบอร์ ไอโอดีน และโพแทสเซียม โฟเลต วิตามินเค วิตามิน
เค
วิตามินเคอีกด้วย ซึ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสารอนุมูลอิสระที่ช่วยบ่งบอกและป้องกันโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจและมะเร็ง ช่วยชะลอการริ้วรอยแห่งวัยได้ ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ ใครที่กำลังควบคุมอาหารเนี่ยก็สามารถทานได้เลยไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ
อย่างต่อไปนะคะก็คือ
เราถามว่าสีอื่นนะ ห้ามใช้สีม่วงแบนสีม่วง
เราอยู่ด้อมม่วงไง
ก็รู้แต่มันปึ๊บนี่ไม่โอเค
เคอะ ต่อไปนะคะคือ blackberry ค่ะ เป็นผลไม้นะคะ มีรสเปรี้ยวอมหวานค่ะ มีความฉ่ำน้ำ มีเส้นใยอาหารวิตามินซี วิตามินเค วิตามินบี แล้วก็เกลือแร่นะคะ นิยมคั้นกับน้ำปั่นสมูทตี้นะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็สามารถรับประทานสดได้นะคะ หรือว่าจะรับประทานเป็นประจำก็จะช่วยให้ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ โรคหัวใจ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนของร่างกายได้อย่างเป็นอย่างดีเลย
วิตามินเค ทุกคนตอนนี้พูดวิตามิน เค
จู
ต่อไปนะคะก็คือเชอร์รี่นะคะ ถ้าพูดถึงผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเนี่ย จะไม่พูดถึงเชอร์รี่ก็คงไม่ได้นะคะ เพราะนอกจากจะมีสารแอนโทเนียไซยานินเนี่ย ก็ยังทางการแพทย์นะคะ เชื่อว่าสามารถช่วยรักษาอาการบาดเจ็บและอาการอักเสบได้ และยังช่วยรักษาโรคได้อีกมากมายมหาศาล อาทิเช่น โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคเกาต์ เการักตัวเองนะ
โอ้โคตรเก้าเลย
โรคเกาต์นะคะ นอกจากนี้นะคะเชอร์รี่นะคะยังมีไฟเบอร์โพแทสเซียมและวิตามินเอที่สูง ใครที่ชอบกินผลไม้เชอร์รี่นะคะ เป็นตัวเลือกที่ห้ามมองข้ามไปเลย เออชอบกินเชอร์รี่ในไหน หนึ่งสองสาม
ไม่ชอบ เวลาหนูไป
ถามพี่ ถามพี่ ถามพี่
ไม่หนูเล่าของหนูก่อนเวลาหนูไป ร้านไอติมร้านหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ
สีแดง
เขาก็จะมีแบบว่าเชอร์รี่วางอยู่บนไอติมทุกเมนูเลย
ถูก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 
และหนูก็จะเอาให้เพื่อนกินถามว่าเพื่อนกินไหมไม่หนูเลยต้องมานั่งกินกับแม่แทนเพราะแม่กิน
พี่ชอบกินเชอร์รี่ที่ในร้านไอติมสีแดงมาก
หนูไม่ชอบ
บางทีมันก็ไป drip กับ drip
ดรี
drip บางทีมันก็ไป drip กับช็อกโกแลตใช่ไหมคะ มันก็จะรสชาติเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือองุ่น งงป่ะไม่มีรี่แต่ว่าอยู่ในตระกูลรี่
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าองุ่นนะคะ จะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่อยู่กลุ่ม True Berry นะคะ
True Berry
เรื่องจากซีรีส์ที่ชื่อว่า True Beauty
เออช่วยด้วยค่ะ
ซึ่งเกิดมาจากรังไข่เดียวกันนะคะสำหรับสรรพคุณและประโยชน์ขององุ่นเนี่ยมีหลากหลายมากนะคะ เช่น ต้านมะเร็ง ลดความดันโลหิตสูง ลดไขมันในเลือด แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงกำลัง แก้อาการกระหายน้ำ แล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงได้ เนื่องจากน้ำตาลในองุ่นนะคะ สามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ทำให้รู้สึกสดชื่น
อันสมมติเอยเอยตายสิเอยตาย กินองุ่นเข้าไป สดชื่น ทุกคนจริงเราเลิกควรเลิกทำรายการนี้แล้วไปทำละครคุณธรรมกันดีกว่า
Okay.
องุ่นจบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ blueberry blueberry นะคะ เป็นตระกูลผลไม้ blueberry เป็นตระกูลผลไม้เบอร์รี่เพื่อสุขภาพ
เบอร์รี่
ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานรับประทานง่าย สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นผู้ผลิตที่ส่งออกมากที่สุด มีประโยชน์ช่วยลดการเสื่อมของร่างกาย ช่วยเรื่องความจำ หากรับประทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยลดการอัตราการเกิดโรคหัวใจ หรือว่าหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะพบเห็นบลูเบอร์รี่เนี่ยในเมนูขนมเป็นส่วนมากเช่นบลูเบอร์รี่ชีสพายบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแยมบลูเบอร์รี่ รวมทั้งการทานกับโยเกิร์ตหรือซีเรียลเป็นอาหารเช้าได้เป็นอย่างดี
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
กินกับแฟนพี่เหรอ
อิวมันไส้ ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะนั่นคือสาลี่นั่นเองค่ะ เป็นสาลี่นะคะแบบนึงคือนอกเรื่องก่อนสาลี่มันดูแบบไม่เหมือนอันอื่นเลยใช่ป่ะแบบว่าอันอื่นแบบสีม่วงสีแดง
ใช่ อ่าฮะอันนี้มันเป็นสีแบบเหลืองๆทองๆเลย
สาลี่นะคะก็คือเป็นผลไม้ที่ฉ่ำน้ำรสชาติหวานอ่อนๆคือใช้ยังไงก็จะสดชื่นมากแต่ว่ารู้ไหมว่านอกจากรสชาติที่อร่อยถูกใจเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายด้วยเช่นแก้กระหายคลายร้อนนะคะช่วยให้ขับถ่ายได้ง่าย ช่วยให้ปวดพักได้ง่าย
พูดปาดได้ง่ายอีกแล้วนะคะ
ช่วยลดความดันนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ย ซึ่งสาลี่นะคะจะเป็นผลไม้ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับประโยชน์ค่อนข้างมากแต่ว่าการทานสาลี่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เพราะว่าร่างกายก็ต้องการสารอาหารที่ครบทุกหมวดหมู่นั่นเองดังนั้นนอกจากการทานสาลี่เนี่ยก็ควรที่จะเลือกผักผลไม้อย่างอื่นเพื่อให้ได้รับประโยชน์อย่างครบถ้วนนั่นเอง
ใช่ ค่ะและสุดท้ายยังไม่ถึงสุดท้ายสิ
ที่สุดท้ายเรามาพูดอันนี้กันไหมเช่นอันนี้เรายังไม่ได้พูดไปที่เราไม่ได้ยกตัวอย่างมานะคะแต่มันก็มีเหมือนกันเราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยเช่น แคนเบอรี่อันนี้อาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วก็มีกูสเบอรี่
อืม
นี่ไม่เคยได้ยิน
ใช่
ถ้าถ้าชื่อไทยเนี่ยก็คือทงเทงฝรั่ง
ลิ้นหนักกว่าเดิมเรียกกูสเบอรี่ดีกว่า
ต่อไปนะคือมันเบอรี่ค่ะหรือว่าไอ้คนไทยก็จะได้ยินนะคะก็คือลูกหม่อน
โอเคคือของพี่ก็คือ raspberry raspberry ก็
ได้ยินอยู่แล้ว
ได้ยินอยู่แล้ว ซึ่งใน อี พี นี้นะคะก็เป็นผลไม้อีกเช่นเดิมเพราะว่าพี่ทีมงานนะคะน่าจะดูหนังจีนเยอะไปหน่อยก็เลยเป็นตระกูลรี่ค่ะ อะไรอ่ะโอ๊ยกระดูกกระดูกกระดังสงสัยต้องกลับไปกินเบอร์รี่
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราก็พี่ชากินผลไม้ตระกูลรี่เยอะไหม
สตรอเบอรี่กับเชอร์รี่บลูเบอรี่ก็ไม่ชอบราสเบอรี่ก็ไม่ชอบ
หรือกินแค่องุ่นกับสตรอเบอรี่
องุ่นด้วยองุ่นด้วยแล้วก็สาลี่กินบางครั้ง
สาลี่ไม่กิน
สาลี่กินเพราะว่าช่วงตรุษจีนเราต้องไหว้ไหว้เจ้านะคะ
คือสตรอเบอรี่เป็นลูกเนี่ยเออไม่กินแต่ว่ากินแบบที่อยู่ในไอติม เป็นไอติมสตรอเบอรี่หรือว่าเป็นแยมสตรอเบอรี่นี่คือกินหรือว่าเคยกินนี่ไหมนมสดสตรอเบอรี่
เคยกินอันนี้กินได้อันนี้กินได้
อร่อย ซึ่งผลไม้ตระกูลนี้นะคะที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยก็คือเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือเราจะได้รับประโยชน์จากผลไม้ตระกูลรี่เต็มๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการกินผลไม้ในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายได้จึงอยากให้คนเนี่ยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วย
อืมทุกท่านดูนะคะว่าลี่ลี่ลี่ เดี๋ยวให้พี่ทีมงานอินเสิร์ตเอานะคะลี่ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะครัวบ้านสวนสมุทรปราการนะคะที่พวกเราเนี่ยมีสถานที่ถ่ายทำสวยๆแล้วก็บรรยากาศน่านั่งชิลๆกันนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะมา ร้องเพลงเต้นหรือว่าอยากจะมาทานอาหารนะคะสามารถมาได้ที่นี่เลยติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ให้พวกเรา
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
รี รี